อ้าวหนึ่งลำเรียนเชิญครับ อ้าวมีอยู่แค่7 ลำนี่ เรือสำเภาเรียกทรัพย์หลวงปู่ทิมนะครับทางทุกคนมีโอกาสเหมือนกันหมด
ร่วมซื้อรถถวายวัดครับ
นะครับ ครับผม เผื่อเขาเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงช่วย
3431
ถวายกับทางวัด
นะก่อนจะไปใกล้จะกลับขอเรียนเชิญทำผ้าป่าลอยฟ้าเสริมดวงเสริมบารมีต่อชีวิตต่อโชคชะตากันนะ
จ้ะ
วัดนี้แปลกครับลูกที่1อยู่ตรงนี้ครับ
อนุโมทนาบุญกับแม่เนาะมาร่วมเป็นเจ้าภาพ
นะครับวันนี้
เดี๋ยวแม่รับล็อกเก็ตไปเนาะเป็นหลวงปู่ทิมนะแม่นะเจ้าภาพบวชนาคหมู่กัน
โยนเหรียญเสริมบารมีครับ
เนาะ
นี่ครับ
เราทำตามกำลังศรัทธาจ้ะ
วัดนี้แปลกครับ ลูกนิมิตลูกที่9อยู่นี่ครับ
สแกนจ่ายได้ สแกนจ่ายโมทนาสาธุกับพี่น้องสายทานศรัทธาสาขอบคุณเป็นอย่างสูงนะจ๊ะ บรรดาพี่น้องสายทานศรัทธาศาสนิกชนคนใจบุญนะครับเป็นต่างๆนั้นนะ
ร่วมเป็นเจ้าภาพบวชจ้ะเราบวชลูกเราเองเลยเนาะ จ้ะเรียนเชิญนะจ้ะสายทานศรัทธานะ
เจ้าภาพร่วมบุญ บวชนาค
จ้ะเราบวชนาคหมู่เดี๋ยวพอเราบวชนาคหมู่กันเนาะฉลองโบสถ์หลังใหม่กันจ้ะ
หมู่ฉลอง
ว่าจะองค์สมเด็จพระ
ตอนนี้พี่น้องอาจว่าโอ้ ล็อกเก็ตทำไม
เพราะวันนี้มันเป็นวันวาเลนไทน์
หลวงปู่ทิม200 บาท
นะครับ เอาร่วมเป็นเจ้าภาพซื้อรถ ซื้อรถขับป้ายแดงคันนี้ เนี่ยทะเบียนกไก่3431เนี่ย นะครับ
ถวายวัด
200 บาทเอาไว้ถวายวัดให้คุณพ่อได้เอาไป กิจนิมนต์นะวัดเนี่ยใช้ไม่ได้ แต่ว่า กลับมาซื้อแล้วเอาไปไม่ได้ นะครับเอาไว้นี่นะที่วัดนี่นะเพราะนั้นพี่น้อง